ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้พิเศษมาก ๆ มาลองขับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mazda ก็คือ Mazda CX-30 Mazda CX-30 เป็นรถ crossover รุ่นใหม่ที่ใช้พื้นฐานของรถยนต์ซีดานรุ่น Mazda สาม ขึ้นมายกสูงนะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้เป็นรถกึ่ง เอส ยู วี หรือที่เราเรียกกันว่า crossover นั่นเอง ฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรก็สั้นกว่า Mazda สาม เล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้แพ็กเกจหรือบอดี้ของตัว CX-30 ข้างบนเนี่ยใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สาม ที่เราคุ้นเคย เพราะว่าก่อนหน้านี้ Mazda มีรถที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละ ก็คือ Mazda CX-30 ที่ขายในเมืองไทย ก่อนหน้านี้แล้วก็มี Minor Change ด้วย แต่เขาใช้พื้นฐานของ Mazda สอง ที่เป็นรถ Sub Compact นะครับ ซึ่งมันเล็กนะฮะ คราวนี้ก็ใหญ่ขึ้นเพราะว่าใช้ Mazda สาม Mazda CX-30 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร จับคู่กับเกียร์ Torque Converter หก สปีด ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จะเห็นได้ว่าแรงกว่าเครื่องยนต์ Mazda ในตัวก่อนก่อนที่จะ Minor Change เพราะว่าเป็นตัวอัปเกรดแล้ว รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นกึ่งอิสระ Torsion Beam ก็คือคานบิดนั่นเอง ตัวระบบกันสะเทือนเนี่ยจะ common หรือเหมือนกับใน Mazda สาม เหมือนกันอย่างไรเหมือนกันในเรื่องของโครงสร้าง แต่ตัว Part Number หรือตัวอะไหล่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวรถ CX-30 เนี่ยสูงกว่า ตัวโช้คอัพ rebound หนืดกว่า ค่า K ของสปริงแข็งกว่า จุดยึดต่างๆ แตกต่างกัน ตัวล้อตัวยางที่จูนมาก็จะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการขับขี่แน่นอนครับ มันจะไม่เหมือนกับตัว Mazda สาม แต่ในความแตกต่างก็ยังมีความเหมือนในเรื่องของ feeling ในการขับขี่ การตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างพวงมาลัยทำได้ใกล้เคียง Mazda สาม มาก ไม่ว่าตัวรถจะสูงกว่า แต่ด้วยข้อจำกัดของระบบกันสะเทือนด้านหลังที่เป็นแบบคานนะครับ ก็อาจจะทำให้การขับขี่จะหายไปในเรื่องของความนุ่มนวลนี่คือพื้นฐานที่รู้กันอยู่แล้ว แต่ถามว่าตึงตังไหมมันจะไม่ตึงตัง เพราะว่ามันก็จะมีบูชรองรับอยู่ แต่จะให้มันนุ่มเนียนนิ่งเหมือนพวกอิสระหรือ multi-link เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ และถามว่า feeling มันเป็นอย่างไรจะคล้ายๆ Mazda สาม ทางวิศวกรเขาอธิบายว่าเวลาที่วิ่งเข้าไปแล้วเจอเนิน ในลักษณะลูกระนาด speed bumper หรือเป็นหลุมเดียวๆเนี่ยพอตึ้งเข้าไปแล้วรถจะลงมาแล้ว อยู่เลย เพราะว่ามีคานเนี่ยที่มันกดอยู่ ก็จะขับแล้วรู้สึกว่ามัน firm แต่วันนี้ที่ผมลองขับพอเจอถนนที่เป็นลอน นึกออกไหมครับ ถนนเมืองไทยมันจะไม่ได้มีหลุมเดียว บางทีมันเป็นคลื่นนะฮะยางมะตอยเจอแดดเนี่ยหรือรถเทรลเลอร์เบรกแล้วมันเป็นลอน เวลาที่เขาเจอลอนถนนจะทำให้รถมันสะเทือนเยอะ ผมไม่เรียกว่ากระด้าง เพราะว่ามันไม่มีเสียงตึกตักอะไร แต่เวลาเราขับหรือเรานั่งด้านหลังเนี่ยจะชัดเลย การสะเทือนของมันเนี่ยมันจะเยอะหน่อย เพราะว่าระบบการสะเทือนด้านหลังก็เป็นคาน และนี่คือ feeling การขับเป็นข้อจำกัดของระบบการสะเทือนแบบนี้นะครับที่ต้องบอกให้ไว้ก่อน Mazda เคลมอัตราบริโภคเชื้อเพลิงของ Mazda CX-30 ไว้ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมลองใช้งานจริง ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดนะ ผมขับ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในเส้นทางจากพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ขอนแก่นก็มีทั้งทางตรงยาวๆ ขึ้นเขาลงเขาคดเคี้ยว อัตราบริโภคเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือได้ว่าวิ่งขึ้นลงแบบในระดับที่ประหยัดไม่ได้เคลมเวอร์เกินไป เพราะว่าพื้นฐานของรถเนี่ยเวลาใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มันก็จะมีข้อได้เปรียบแบบนี้ เวลาแบกน้ำหนักตัวรถที่มีโหลด เครื่องซีซีสูงก็จะได้เปรียบในเรื่องพวกนี้ การขับขี่เวลานั่งอยู่หลังพวงมาลัย ผมก็อาจจะนึกภาพไปเทียบกับ CX-3 ก่อนละกัน เรื่องความกว้างนี่ชัดเจน เพราะว่าใช้พื้นฐานของ Mazda สาม ดีไซน์นะฮะ ตัวคอนโซลพวงมาลัยอุปกรณ์อะไรต่างๆ ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยมาเป็น Mazda สาม แล้ว หลังพวงมาลัยก็ได้ที่นั่งที่กว้าง เบาะนั่งกระชับ ดูจากดีไซน์ของเขาก็จะบางๆนะครับ โอบกระชับทำให้เหลียวมองกลับไปนะครับ เห็นเลยว่ารถนี่มันกว้าง พอย้ายไปนั่งที่เบาะหลัง ก็พบว่าถ้าเทียบกับ Mazda สาม นะครับ ผมว่ากว้างกว่าด้วย Headroom นะครับ ที่เขาดีไซน์เป็นเหมือนรถ เอส ยู วี ขึ้นไปของ Mazda สาม เนี่ยจะโดนบีบตรงขมับ ที่สูญเสียไปก็คือหลังที่มันชันนะครับ อาจจะนั่งไม่สบายนักแต่ได้ความกว้างมันก็ขยับแข้งขยับขาอะไรได้ ถ้าเทียบกับ CX-3 นะฮะ แต่ถ้าเทียบกับ Mazda สาม รถซีดานมันก็นั่งสบายกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็คือไปได้ทางไกลก็ไปได้ นั่งได้ สาม คน วันนี้ผมขับตัว สองจุดศูนย์ เอส พี ก็คือตัวท็อปเลย ผมชอบนะตัว Mazda Radar Cruise Control ที่ทำงานควบคู่กับตัว Advanced เอส บี เอส ก็คือช่วยเบรกจนหยุดเลย มีเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็เบรกให้จนรถเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่สำคัญของตัว เอส พี นี่นอกจากเตือนด้านหน้าแล้วนะครับ เตือนขณะถอยด้วย เตือนขณะถอยไม่พอ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างนะครับ เวลาคุณถอยออกจากช่องจอดเนี่ย นอกจากร้องเตือนรถเบรกให้ด้วย ฉะนั้นช่วยเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่เล่ามานี่คือในตัวท็อป และตัว Mazda Radar Cruise Control ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเอง ทดลองใช้งานจริงนะครับ พบว่าพอมาทำงานผสมกับตัว Lane Keeping แล้วเนียนมากๆ รถเร่งตามคันหน้าแล้ว เวลารถเบนออกจากช่องทางเดินรถเขาจะสั่นแล้วก็ตบให้เบาๆ หลายๆคนถามทางวิศวกรญี่ปุ่นในวันนี้นะครับว่าของค่ายอื่นเนี่ยเวลารถออกจากเลนเขาแทบจะเลี้ยวให้เลยในตัวท็อปนะครับเลี้ยวให้ตบให้แบบกระเด้งกระดอน แต่ของ Mazda เขาสั่นเหมือนจะไม่เลี้ยวแต่จริงๆเขาเลี้ยวถ้าคุณจับอาการดีๆ เขาบอกว่าคุยกับลูกค้ามาแล้ว เวลาเลี้ยวให้เยอะๆลูกค้าตกใจเอาแบบนี้แหละ สั่นแล้วก็เลี้ยงให้ประคองให้ และภาพรวมทั้ง สาม เกรดวันนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะ แคตตาล็อกในเบื้องต้น เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะวันนี้เป็นทดลองขับสั้นๆ แล้วเดี๋ยวผมเอามารีวิวจัดเต็มอีกทีหนึ่งวันนี้เท่าที่ดูตัว สองจุดศูนย์ ซี ก็ได้อุปกรณ์ความปลอดภัยที่เป็นตัวมาตรฐานพื้นฐานเนี่ยครบแล้วก็มากกว่าคู่แข่งในรุ่นต่อรุ่นหรือเกรดเดียวกันเสียอีกตัว สองจุดศูนย์ ซี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าขยับมาเป็นตัว สองจุดศูนย์ เอส ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาก็ได้เพิ่มเป็นไฟ ดี อาร์ แอล แบบหลอดธรรมดา มีกล้องถอย มีประตูท้ายไฟฟ้ามาให้ ส่วนในตัวท็อป สองจุดศูนย์ เอส พี ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ครบสุดเลย เพราะว่าเป็นตัวท็อปเท่านั้นที่ได้ไฟ Daytime Running Light แบบ Signature มีซันรูฟไฟฟ้า ลำโพง Bose สิบสอง ตัว และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงระบบความปลอดภัยสุดล้ำพวก Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Lane Keep Assist มีระบบ Adaptive Headlamp มี เอส บี เอส ก็คือระบบช่วยเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สเต็ปในการเพิ่มราคาของเขาก็เกรดละแสน ถามว่าของที่ให้สมเหตุสมผลกับเงิน หนึ่งแสนไหมผมไล่ดูก็สมเหตุสมผลนะครับ เป็นส่วนต่างที่หลักแสนนะครับ จะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไปเวลาจะข้ามเกรดใช่ไหมครับเขาจะอยู่ประมาณ สี่ห้า หมื่น แต่ของ Mazda นี่วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์และใส่ของให้เยอะๆ เพิ่มหลักแสนเหมือนพวกรถหรู ส่วนคำถามที่ว่าชิ้นงานด้านข้างนะครับที่เป็นเหมือนกาดกันรอยตัวสีดำนะครับที่อยู่ด้านข้างรถและซุ้มล้อด้วยที่มันสูงหนาและใหญ่นะครับอาจจะขัดใจลูกค้าผู้หญิงนะครับ จริงๆก็ขัดใจทุกคนนั่นแหละ ทางวิศวกรญี่ปุ่นเขาบอกว่าทำให้รถเนี่ยมีเส้นสายที่ชัดขึ้นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่เขาออกแบบมาแบบนี้แล้วเขาบอกว่าพวกรถ Compact เอส ยู วี อย่างพวก Lexus ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เขาก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่ของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มันสูงและใหญ่กว่าเพื่อนนะแล้วราคาที่บี้กันระหว่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะ บี้กันในค่ายนะครับ กับตัว ซี เอ็กซ์ สาม ที่มีพื้นฐานของ Mazda สอง อันนี้พื้นฐานของ Mazda สาม ราคาบี้กันแล้ว ซี เอ็กซ์ สาม เขาจะเลิกไหมนะครับ ไม่เลิกนะครับ ยังขายคู่กัน เพราะว่าวันนี้ที่เราทดสอบกันเนี่ยก็คือเดือนมีนาคม เดือนถัดไปเขาจะมีตัวใหม่ของ ซี เอ็กซ์ สาม ออกมาด้วย ฉะนั้น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็ยังขายอยู่ แต่ในอนาคตดูจากแนวทางนะมันก็เป็นไปได้นะว่า ซี เอ็กซ์ สาม มันจะไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่ในระยะอันสั้นของประเทศไทยนะครับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับยังมีนโยบายว่ายังขายคู่กันกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ และคำถามที่ได้รับการถามมากที่สุดก็คือเมื่อเอา Mazda CX-30 ไปเทียบกับคู่แข่งก็คือ Honda HR-V และ Toyota c-HR เป็นอย่างไรเทียบกับตัวเครื่องยนต์เบนซินด้วยกันนะครับ Mazda CX-30 ก็กินในเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ดีกว่าถ้าวัดรุ่นต่อรุ่นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ซี เอ็กซ์ สามสิบ ให้ครบกว่าวัสดุอุปกรณ์ของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยได้รถคลาสเดียวกับ Mazda สาม ที่เป็น C segment ตัวธงเลยนะฮะที่ทั้งสวยทั้งปราณีตแต่ถ้าวัดกันในเรื่องของระบบกันสะเทือนช่วงล่างความนั่งสบายนุ่มสบาย Toyota c-HR กินครับ เพราะว่าได้ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็น Double Wishbone อิสระปีกนก สอง ชั้น ตัวนี้ก็คือ ที เอ็น จี เอ Platform ของเขาเนี่ยคือมันเหนือกว่าช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam อะครับ นี่คือภาพรวมนะครับหลังจากไปลองขับมานะฮะ และเดี๋ยวผมจะเอารถมารีวิวจัดเต็มให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง DriveAutoBlog ไว้ด้วย สวัสดีครับ